นั่น
เขาบอกว่าคืออีก23โลหอดยาก
สวัสดีพี่น้องครับอะไรอะไรนะเอก
เขาเรียกอีก23โลถึง
เอา
มันกับก้อนมองโค้งนี่แม่นี่แม่ ก้อนเธอบ่เห็นติดสายมือมันจะเป็นอันทะเลลำดวนนี่ มันจะเป็นอันรูป
ไม่เห็น เนี่ยจะไม่ได้สังเกตก็เลยไม่เห็นมั้ง
กลับขึ้นมาจ้ะยูเทิร์นขึ้นมา
โอ้ยเราเขาไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร
เออบ่มากอะเออว่างว่างแค่นี้ละ สั่งก็เถอะ
ว่างว่างว่าง พี่น้องเขา ว่าอย่างครับ
ตาห้า
<laughs> ไม่คนสุรินทร์
ไปเราไปจ่ายไหนอะไรยังไง มันนี้จะพาเด็กหยือมาเที่ยวนะ <laughs> ก็สิดีใจโพด ติดต่อตรงไหนได้ครับ
เป็นนี้จ้ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย สวัสดีครับ
ครับ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
อ๋อ
เนี่ย
ผมซื้อตั๋วไปปุ๊บตอนนี้ถ้าไม่พี่มีชุดมาก็คือ
อ๋อ อันนี้คือซื้อไปเล่นน้ำ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เล่นน้ำนี่มีอะไรให้
อ่า
ต้องมีแค่เล่นน้ำอย่างเดียว
ใช่ครับ
จะเล่นไหม
เอาไม่ใช่ว่าอย่างก็ต้องเรียนจ้ะ
ไปเช่าข้างใน
เช่าชุดข้างในครับผมถ้าไม่มีชุดมา
โอเคครับเอาสอง
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับ200 บาทครับ
หลังจากได้ลาสดสัมภาษณ์ใช่ครับมาเอง เอกเขามาก
เอกเขามากครับปล่อยเขาไป
แต่ว่าเรา
ครับเรามาพอดีนะครับผมครับทางเข้าด้านนี้นะครับ ผมเข้าไปมีที่เช่าชุดอยู่ขวามือนะครับ
ครับ
ไม่แต่ว่าเราดูกำลังตัวเองนะนี่มันตรงนี้มันเท่าไหร่9 โมง แล้วก็ออกก็เกิน10 โมงครึ่งสิพี่น้องก็ต้องไปนอนเพราะว่าถ้าไปถึงเนี่ยมันก็ไม่นอนอยู่ดี
อู้ไปบ้านน้องอิงแห่งทีละบ่ายสองผมพี่น้องจังจะกลับมานอน อันนี้เราผ่อนคลาย มีทะเลลำดวน
นอนเพราะคน นอนก่อนเดี๋ยว
บ้านน่ะมีเวลานอนอยู่ ไม่มีคนแต่ว่าเราเล่นแค่สองคนก็ได้นะอยู่ <laughs> สไลเดอร์สไลเออเนี่ย
เฮ้ย เหมาสวนน้ำ
ใช่อื้อได้คอนเทนต์แล้วนี่หมอสวนน้ำ
อ๋อเราก็ไม่ได้เอาไปเอาของ
หมอสวนนะของอะไร
เนี่ย
ก็เช่าชุดอยู่นี่ไง
แต่รองเท้าฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ ด้านนี้ลูกด้านนี้ค่ะ
ฮะ
บนชั้นนะ
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
โอ้
นี่เหรอ พวกผมมาล่ำได้แม่ มาล่ำอยู่นี่ สังขะนี่
มารับคณะไหน
สาวน้อยครับ
ฮะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่
งานเบิ่งจักเทียบอ <laughs> อะไรกันครับ บ่ได้ยิน เรียนอยู่วัดโรงเรียนอะไรนะ
สระแก้ว
โรงเรียนสระแก้ว
สังขะแม่
สังขาครับสระแก้ว
สังขะคนนี้บ่
แม่ครับมาแรงนี่แหละ
คนนี้สิไกลบ่พี่โย ไกลออกจากสังขะบ่
30 โลนึงนี่จากนี่ไปไหม
ว่าจากนี้ไปสังขะก็ยินหาเลยเด้
แม่นมังเรนก็อยู่ในสังขานั่นแหละ ตำบลอะไรสระแก้วเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
อ๋อแบบ
โรงเรียนพระแก้ววิทยา
อ๋อจะออกจากสังขะไปบ่จากโลหรอ
แม่นหาโลพระแก้ว บ่ตกบ่ตกบ่ตกแม่แรงมาแล้ว
แม่แรงมาแล้ว
เพิ่นเอามาลงปิดวิกมั้งครับ
เอาเกือบพูดไปเอา
มา
ห้องไปน้ำ
ไปจังไดต่อบัดนี้ เซาสุดบ่
ก็ทั้งทีก็ได้ทั้งลงบางทั้งทีก่อนก็ได้ลงทั้งทีก่อนก็ได้ค่อยเศร้าสุด
สองครับเหมาสวนน้ำเล่นเลยบัดนี้ <laughs> ปกติคนหลายบ่แม่จังซี่ มาเรื่อยๆบ่
แต่คนโต๊ะก็หลายอยู่หรอก
อันนี้มันหยังฮึ <laughs> เริ่มมือเริ่มเว้น
แม่ก็เจ้า
อันมาหอดก่อนหมู่ครับมานี่อัน ก็เลยแว่
เฮ้ยชุดกบคืออะไร
ฮะ ฮะ
เขาสิแวะมานี่บ่
อาจจะ
ไปแวะมาเลยเด้อ
เดี๋ยว ครับ ใช่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาชุดสองชุดสวัสดีครับ
ค่ะ รับชุดไหนดีคะ
มีชุดแบบใด
ถ้าเป็นผู้ชายส่วนมากอะมีกางเกงตัวเดียวแม่นจ้ะหรือจะเป็นเสื้อแขนยาวกับกางเกงก็คือชุดกบ
กางเกงตัวเดียว
อ๋อเอาชุดนี้ไหม
เนาะจังบ่ฮ้อนจังบ่ดำ แมนครับองค์อิง องค์อิงเหรอครับ
เอาเสืออยาก
อะไรกันครับ บ่แม่นรอยยีบ่ครับ โอ้ยรอยเดียวรอยเดียวรอยเดียวบัตรรอยเดียว
เอาบัตรมาแจกของแม่ได้ที่ล่ะ
อ่า แม่ต้องไปซื้อหนางาน
ไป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  เป็น200ใช่เล่นเสร็จเอาชุดมาคืนหนูก็จะได้เงินคืน150 บาท
อะอะไร
เพื่อคุณของขวัญครับถ้าเป็นชุดถ้ามีเสื้อ150
ถ้ามีเสื้อใช่ค่ะ เสื้อกางเกงเช่า150 มัดจำ300เป็น 450 โอเคเนาะ
เอา เสื้อแขนยาว
เอาด้วยเอาด้วยครับสองชุดครับ พี่น้องขอบคุณสติกเกอร์นะครับ
จึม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 ตึมตึม มีผู้ใดใจดีอันเซาซุนให้เฮากับคาเขาบ่นอมีผู้ใดมาเบิ่งให้แล้วพี่เหมยมาบ่
พี่น้องอ่ะ
พี่เปรมมาบ่พี่นิดหน่อยมาอุ้ยมันบ่แม่นช่องอายเนาะ
แมน สวัสดีแฟนคลับพี่วัดนะครับ
มีผู้ใดใจดีอัน FC น้องเหยมีผู้ใดใจดี พี่เอ แม่นู
พี่เอ มันเป็นขายาวเหรอครับ
มันเป็นขาสามส่วนใช่
ครับนี่เด้ค่ะอันนี้ สองคนเป็นเท่าไหร่ครับ
ถ้าสองคนชุดกบสองคนก็จะเป็น900 บาทจ้ะรวมมัดจำแล้วนะคะ
ครับ ชุดกบใส่แล้วจะเป็นกบไหมอ่ะ
เอาสีนี้ก็ เอาอันนี้
ไม่ค่ะก็จะสวย
เหยื่ออยู่หน้าใครก็ต้องเอาอันนั้นสิ
เออเขาจับก่อน้
โอ ย
โรจนาบอกมากครับแม่สวัสดีแม่หมวยครับ
ขอชื่อเล่นหนึ่งคนค่ะ
วัด
โรจนาเป็นมากครับแม่แม่ช่วยโรจนามาเนี่ยโรจนาไปแล้วผมว่ามากเลยผมไปนอน ถ้าเป็นกางเกงธรรมดาจะเป็นกางเกงขาสั้นหรือขายาวเฮ้ยอย่างนี้
ค่ะประมาณอย่างแบบนี้เลยค่ะ
ราคาคือกัน แล้วจะใส่แบบเด็กน้อยอ่ะ
ตังทอนค่ะ ไปเสร็จนะคะ เล่นเสร็จแล้วเอามาคืนพร้อมชุดนะคะ พี่จะได้เงินคืน600 บาท
เฮ้ย
ครับ
จ้ะ
ไอ้แม่เอาอยู่นี่
อะไร แม่ยุริโอ้ยแม่สวัสดีครับแม่บอกว่าอะไร
แม่จะให้สองคนครับ
เย้ ขอบคุณแม่โยรีครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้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 ย
บ ไปเปลี่ยนสุดใส่กันมานี่
เปลี่ยนชุดด้านในโซนขอบสระเลยค่ะ เข้าไปข้างในเลยนะคะ
อุ้ยวันนี้เหมาอันสวนน้ำหลินเลยครับ แล้วห่วงยางห่วงเยออะไรเราต้องเช่าต่างหากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหนือแล้วครับเซาเป็ดเหรียญบอ ไปเปลี่ยนชุดก่อนค่อยมา
ได้
บ่อย
เอออยากอันเนี้ย
เหมือนเราตื่นเต้นกันมากเลยนะ
แม่นเหรอครับเล่นสไลเดอร์นี่ลงได้ตะโตนบ่ครับลง
แม่จ้ะ
คือ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเอา
เรื่องแบบหาที่โตหน่อยมาเลย
พาเซโตกับยุนี่ยังคีบไปจังยางไปเอา ยิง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 
แล้ว
โอ้
โอ้ย
เปลี่ยนคอนสาระเราไปเล่นเลยเหรอ
ใช่
เออส่งให้เขาอีเอกเบิ่งเขาสิมาป่ะสู อยากเล่นสไลเดอร์อะหยือ
ก็เลยนะเขาเปิดแล้วนะเขาเปิดน้ำเลยว่ะ
ก็พร้อมแล้วจะเล่นแล้วไง
อยากให้แก๊งชอบมาจังเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย
อยากวิดีโอคอลให้เดี๋ยวจะพี่น้องสิลองคอหาซุมนั้นเบิ่ง
เออ ส่งในกลุ่มเนส่งในกลุ่มจอยเน สวัสดีครับพี่วัดน้องหมี สวัสดีครับ
จอยอยู่ไหนล่ะพวกจอยชินเหรอ
ต้นรักสองพี่น้องความสุขใช่ครับทุกคนเขามันมักมวนครับพี่น้องครับ นี่มันก็สามารถสั่งอาหารได้นะเนี่ย พอไปคลิปหนึ่ง
เอออีก10 วิ <laughs> จะมีใครรับเราไหมเนี่ย
<laughs> จริงเหรอต้องมีสีไม่มีครับไปเหรอ เดี๋ยวน่าจะให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคนโอนเข้าบัญชีพี่วัดครับ
พี่น้อง โอ้ยขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ช่วยมานาหน่อยมาน้ำเนน้องหนี
น้องมากครับอันซุ่มมัน ผู้ไกลเตี๋ย
ต้องลองสักคนหนึ่งครับ
ไม่มีใครรับสายเลย
ตรงนี้คือเราไม่รู้ว่าใครไปถึงงานแล้วหรือว่าเลยไปแล้วอย่างเงี้ยทุกคน
แมน เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย